อ้วนรังสิตมะม่วงขอเคลียร์ทุกดราม่าบอกเลยเข้าใจผิดกันหมด กลับมาคืนดีกันแล้วระหว่างนักแสดงหนุ่มชื่อดัง อ้วนรังสิตกับภรรยาชาวเกาหลี มะม่วง หลังจากทะเลาะกันแรงไล่ภรรยากลับประเทศจนหนุ่มอ้วนไปง้อถึงบ้านที่เกาหลี ท่ามกลางกำลังใจจากหลายคนแต่ก็มีชาวเน็ตบางกลุ่มถล่มดราม่า โดยล่าสุดทั้งคู่ได้จับมือชี้แจง กระแสที่บอกว่าอิจฉาลูกที่แม่รักลูกมากกว่า ผมสนับสนุนให้รักลูกมากกว่าผมด้วยซ้ำ แต่ที่บอกว่าไม่สนใจความรู้สึกผม ผมไม่ได้ขยายความและไม่จำเป็นต้องขยายความว่าปัญหาของเราคืออะไร ผมไม่เคยอิจฉาลูก มะม่วงบอกต่อว่าเขาไม่เคยอิจฉาชอบให้อยู่สองคนแม่ลูกมากกว่า จากคลิปที่มีคนวิเคราะห์ลูกเราเป็นงี้เป็นงั้น เราพยายามไม่ทะเลาะต่อหน้าลูก ที่พวกคุณวิเคราะห์กิริยาลูกว่ากลัวพ่อรู้สึกพ่อไม่ปลอดภัย ไม่ใช่เลย ลูกแข้งว่าทำไมพ่อมาแม่วิ่งไปในห้อง ที่ไม่ได้วิ่งมาเพราะปกติตนจะอ้าแขน ตอนคุยกับแม่ยายเขาเป็นคนฉลาดยืนดูยืนรอคนมาเล่นด้วยเมื่อไหร่จะคุยกันเสร็จ ผ้าห่มคลุมเพราะกลัว อันนี้เป็นปกติชอบห่มผ้าแบบนี้โดยภรรยายืนยันว่าจริงลูกไม่ผิดปกติเลย ที่บอกผมไม่ช่วยเลี้ยงลูกเคยเห็นกันจริงหรือเปล่ามะม่วงบอกต่อว่าเวลามะม่วงทำอะไรเขาก็ช่วย ไปเที่ยวเขาก็ช่วยดูแลลูกได้ลูกกับพ่อไปข้างนอกเขาก็ไปกินข้าวกันเล่นกัน กลับบ้านมาก็เลี้ยงลูกดราม่าชีวิตติดคอนเทนต์ผมตั้งใจทำเรื่องนี้ขึ้นมา จุดประสงค์แรกคือสิ่งที่ผมทำอยู่มันไม่ถูกก็อยากให้เป็นบทเรียนว่าไม่ควรจะเกิดขึ้น หวังว่าสิ่งที่ทำตรงนี้ไปทำให้บางครอบครัวที่มีปัญหาก็ให้เป็นข้อคิดและทำออกมาเพื่อเตือนใจตัวเอง ผมจะไม่ทะเลาะกันเขาแล้วไม่มีปัญหาอะไรกันแล้วไม่มีเจตนาถือกล้องตลอดเวลา เรื่องครอบครัวไม่ควรเอาออกมาให้คนอื่นรู้ คลิปที่ทำออกมาผมตัดออกไปก็เยอะ สิ่งที่เอามาเปิดเผยแค่ไม่ถึง 20% อยากให้ทุกคนได้ดูเรื่องที่ผมทำผิด และสัญญาว่าจะไม่ทำ มีรายละเอียดมากกว่านั้นไม่เปิดเผย อย่าคิดว่าผมเอาเรื่องครอบครัวมาเปิดเผยนะครับ ดราม่าเขาเรื่องการแต่งตัวเห็นเขาจะร้องไห้เลยพยายามทำให้เขาหัวเราะ คุณไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์เราเป็นแบบไหน